สวัสดีครับ 안녕하세요 กับพบกับช่องต้อยติ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้กลับมากับช่วงต้อยติ่ง React ก็เซนนะจะบอกว่า EP แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้ episode หรือว่า EP เท่าไหร่แล้วเพราะว่าเซนหายไปนานมากๆก็เลยจะมาบอกกับเพื่อนๆก่อนว่าคือ
เนื่องจากเกิดเหตุการณ์หลายอย่างมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางก่อนเล่าก่อนว่าคือเราก็ให้ทำคลิป react นี่แหละ เราก็เอาตัดคลิปลงปกติใช่ไหมครับแล้วอยู่ดีเหตุไม่คาดฝันก็ที่แบบว่าที่คิดไว้แล้วมันก็เกิดขึ้นคือเนื่องจากเราก็ติดเขาเรียกว่าไงนะลิขสิทธิ์ของทาง Mnet เราคลิปเราก็แบบว่า โดนแบนตอนแรกอะคลิปก่อนหน้านี้ครับที่เป็น EP 3ใช่ไหมคะถ้าจำผิด EP 3อะเราทำมาแล้วเราคือมันแบบว่า พอตัดแต่งอะไรทุกอย่างเรียบร้อยปุ๊บใช่ไหมครับมันก็เกิดการแบบว่า พอลงไปอะคนดูแบบยังไม่ถึง20คนเลย20กว่าแล้ว Mnet มันก็แบนเลยแล้วก็แบบโอ้เกิดอะไรขึ้นแล้วก็ทำการศึกษาต่างๆมากมายคือแบบว่าคลิปไม่ต้องแบบเบอร์นู่นเบอร์นี่นะแบบว่าภาพโดนลิขสิทธิ์เอาคลิปเขามาใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเบอร์ไปมาแล้วก็ คลิปก่อนหน้านี้เราก็เลยแบบว่าไม่ได้เอาแบบว่าเขาเรียกว่านะตัดวิดีโอแปะแบบว่าไว้ตรงกลางเนี่ยครับให้คนอื่นดูเราก็ถือว่าขออนุญาตลงแบบเปลือยๆไปเลยเพราะว่าเราตอนแรกอะเราก็แบบเราก็ตื่นเต้นมากๆไม่รู้ว่าเราควรทำให้มันหลบลิขสิทธิ์ยังไงแต่ว่าตอนนี้เราก็พอเริ่มรู้แล้วว่าทำยังไงก็เลยว่าฮึดมาสู้อีกครั้งหนึ่งแล้วพอก่อนที่จะฮึดมาสู้เนี่ย คลิป EP 2กับ EP 2ครับก็โดนลิขสิทธิ์ไปอีกเราก็แบบ ทำไมทำร้ายเราอย่างนี้แล้วแบบว่าคือตอนที่เป็นเพลงของฮโยรินอันที่เป็น stage เปิดตัว opening อะครับมันต้องตัด อันที่เป็นด้านหลังอะทิ้งไปเลยเพราะว่าให้เหลือแค่เบื้องต้นนิดเดียวอย่างเงี้ยเราก็แบบว่ายอมดีกว่าแบบต้องแบบว่าคลิปไม่ได้เผยแล้วแบบว่าคลิปคนนั้นเกือบจะดูแบบเกือบ 2,000 แล้วแบบเฮ้ยดีใจมีคนมาดูเยอะแบบว่าคนแบบมาติดตามอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบขอบคุณทุกคนแล้วก็ดีใจแต่เราก็แบบไม่อยากจะลบคลิปนั้นทิ้งแต่ว่า YouTube ก็ส่งมาแบบไม่ต้องลบหรอกแต่แก้ไขอะไรอย่างงี้นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบโอเคโอเคเราก็เข้าใจแล้วก็ต้องตัดคลิปนั้นตรงด้านหลังทิ้งไปก็แบบว่าเราก็ต้องมาบอกเพื่อนๆทุกคนก่อนให้เพื่อนๆเข้าใจว่าเออมันหายไปไหนเราก็แบบว่าไม่อยากจะ mute เสียงเราไม่อยากจะปิดเสียงเพราะรู้สึกว่าปิดไปมันก็ไม่อินเราก็ถือเป็นการตัดทิ้งไปเลยดีกว่าเราไปดูแบบว่าเราวิเคราะห์หรือว่าเราพูดว่ามาเมาท์มอยกับทุกคนว่าดูแล้วรู้สึกยังไงดีกว่าก็วันนี้เรามาพูดพร่ำทำเพลงนานกันเยอะแล้วเรามาดู4วง ที่เหลือจากการแข่งขันครั้งแรกก็เลย
ไปดูวงแรกเลยนะครับก็คือ Kep1er นะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวว่า ฟ้าร้องดังมาก ก็คือแบบอดใจรอมาเกือบ2อาทิตย์หรือเปล่าใช่ไหม2อาทิตย์ คือแบบว่ามันตอนแรกมันแบบแอบท้อ <laughs> แต่ว่าเราได้ดูแล้ว ตื่นเต้น เป็นพระอาทิตย์หรือเปล่าพระอาทิตย์แน่ ว้าวเฮ้ยเสี่ยวถิงกับยูจินว้าว โอ้ยปังอยู่นะ ขอแอบรีเสียงก่อนเดี๋ยวกลัวติดลิขสิทธิ์ <laughs> แอบตอนนี้อะไรก็โกยหมดเลยว้าว นานานา watch my place watch my step feel เหมือนแบบนักแข่งเลยอะนักแข่งรถอะชุดแอบเหมือนนักดับเพลิงเหมือนกัน นามาเมนโตเล ว้าว ว่าแต่ โอ้ย slow motion แบบ เดี๋ยวไม่อยากทำเดี๋ยวกล้องขยับว่าแต่ ว้าว มีความเป็นแบบสดใสลูกี้มีความเป็นแบบดีอ่ะ ดี โอ้แต่ท่อนนี้แอบ พัดลมอยู่ดีก็หัวหักลงเอง โอ้เสี่ยวถิงสวยมากเลยอ่ะที่แบบอย่างเงี้ย โอ้นี่ดี อุ้ย โอ้ย break dance break dance โอ้ยเต้นแรงมากเต้นแรงกันมาก โอ้ยคารุแบบ ตัวจิ๋วแต่แจ๋ว มุมเมื่อกี้ไม่น่าหันไปด้านหลังเลยอะดายอนนะแบบเมื่อกี้เขากล้องน่าจะแพนมาด้านหน้าสวยกว่า <laughs> เมื่อกี้ยัง fierce อยู่เลย <laughs> เมื่อกี้ยังแบบ แล้วก็ได้หลายบุคลิกเปลี่ยนแบบสวิตช์ โอ้ฟ้าผ่า เป็น racing เป็นแบบนักแข่งจริงๆด้วย Kep1er มากับสายฟ้า <laughs> ฝนจะตกไปด้วย ถ้ามีเสียงแบบฟ้าผ่าก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่เราจะตั้งใจดูที่สุด เออนี่น่ารัก อืม ก็ความรู้สึกว่าเป็นโชว์ที่เราแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะเราไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนสำหรับที่ Kep1er ที่ทำโชว์ทั้งหมดมาสำหรับไม่ว่าจะเป็น stage ไหนก็ตามไม่ว่าจะขึ้นงานเพลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า stage ในรายการต่างๆไม่ว่าจะเป็น M Countdown Inkigayo แล้วก็ หลายๆเวทีที่ขึ้นแสดงนะครับแต่ก็รู้สึกว่าแบบเนี้ยไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วมันก็แปลกใหม่ดีแต่รู้สึกว่ามันยังแบบแอบเบาไปนิดนึงแต่ว่าสำหรับ rookie น้องใหม่เนี่ยก็ตื่นตาตื่นใจเซนมากๆแล้วก็สนุกไปกับเพลงหรือว่าเพราะว่าเราอะฟังบ่อยด้วยแล้วเราก็ร้องเองด้วยแล้วก็เลยแบบมันแปลกใหม่ดีแล้วก็ชอบท่อนที่มันแบบว่าอย่างเงี้ยครับมัน verse มันแบบ slow ได้ที่มันแบบ supersonic แล้วมันแบบปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยมันแบบมันดีมากๆเลยนะครับสำหรับเซนก็ Kep1er ก็ ถ้าเรื่องการให้คะแนน ก็ขอครั้งนี้ขอค่ะให้ 8.5 แล้วกันนะครับรู้สึกว่าเราเคยเห็นอะไรแบบนี้มาแล้วไม่ว่าจะเป็นแบบการใช้ธงต่างๆอะไรเงี้ยถ้ายังไงก็เป็นความคิดเห็นของเซนส่วนตัวคนเดียวก็ รู้สึกว่ายังไงก็ทำได้ดีมากสำหรับ Kep1er แล้วก็น่าสนใจสำหรับการที่เอาคอนเซปต์แปลกๆใหม่ๆเงี้ยมาโชว์ให้กับแฟนคลับแฟนคลับคงแบบว่าดีใจมากๆแล้วก็หลังจากเห็นที่เขาเรียกว่าไงนะเห็นจาก Stage Opening ที่เปิดตัวไปอ่ะคนดูคลิป Kep1er แบบว่ายอดวิวแบบทะลุมากก็น่าจะแบบว่าจะฐานแฟนคลับต่างๆฐานแฟนคลับอินเตอร์ฐานแฟนคลับเกาหลีก็แบบว่าช่วยกันปั่นวิวแบบว่า ดีมากๆเลยก็สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับ Kep1er นะครับก็คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างได้เลยนะครับคลิปนี้อาจจะออกช้าไปหน่อยแต่ก็ใครที่แบบว่าดูแล้วแบบว่าเพิ่งมาดูใหม่หรือว่ามาดูด้วยกันก็มาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปดูวงที่ 2 กันเลยดีกว่านะครับวงที่ 2 ก็คือวง Brave Girl นะครับสำหรับ stage นี้ก็ใช้เพลง Chimatbaram นะครับกับ Rollin มารีมิกซ์กันนะครับ มาดูกันเลยดีกว่านะครับ มาดูแล น่าจะตื่นเต้นอยู่เหมือนกันเนอะสำหรับ Brave Girl อย่างที่ไม่ดูไปดูรายการที่เป็นอะไรนะ Queendom เลยอะที่เป็น ตัวรายการเต็มอะที่เขาแปลให้ก็สามารถดูทางได้เลยทางวิวนะครับ VIU นะครับ สำหรับคนไหนที่อยากจะดูattention แล้วเขาเรียก attention แล้ว มีการตีกลอง มีความกีฬาสีเหมือนกันเนอะเอากลองมาตีแล้วมันเหมือนแป้งสับเดินสับเดินสับ เดินสับแล้วก็ <laughs> แปลกใหม่ดี ชี้มา เป็นการโชว์สไตล์ของทั้ง4คนนะครับคิดว่า ในการ Rolling in the deep ร้องสดปะวงนี้เขาร้องสดกันไหม เสียงดีกันมากเลยอ่ะ โหมินยองเสียงมีเสน่ห์มากเสียงดีมากถ้าแบบร้องสดนี่คือแบบ Beat ส่วนตัวคิดว่า beat มันรีมิกแปลกๆไหมครับ มีเป็นแบบ feel งานปลายปีเหมือนกันเนอะอันเนี้ย แบบเหมือนเราเคยเห็นในงานปลายปีมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็แบบแอบเปิดเสียงดังแล้วให้รู้สึก จ้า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 โอเคโอเคเดี๋ยวจะพูดดีๆพูดดีๆคือเปิดเสียงดังแล้วจะรู้สึกว่า beat มันไม่ค่อยเสียงมันไม่ค่อยดังหรือเปล่าครับพอคลิปหรือว่าเพราะอะไรอ่ะมันแบบ ว้าว สู้มาก หรือเราคิดวันผิดที่มาอัดวิดีโอ <laughs> ฟ้าแบบโอ้ แขวยังไม่ได้เดี๋ยวกล้องสั่น สงสัยฟ้าอยากจะลองด้วย ถูกใจถูกใจ
기다리고 있잖아 baby Just only you. 기다리고 있잖아 baby Just only you.
ความรู้สึกก็คือแบบ ขออนุญาตพูดตรงๆนะครับแบบว่าหลังจากดูเลยรู้สึกว่า Brave Girl แอบเบาไปนิดนึงอะแบบ คือแบบเราเห็นความพยายามเห็นความตั้งใจที่จะโชว์ศักยภาพจริงแต่ว่า มันเบาไปอะรู้สึกแบบว่าเราอยากจะมันคือเราเข้าใจแหละว่า มนุษย์อะเป็นสิ่งที่ความต้องการแต่เขาเรียกนะไม่มีที่สิ้นสุดแต่ว่าแบบว่าความแบบว่าอยากจะเห็นอะไรที่สิ่งที่มันแปลกใหม่แล้วก็ท้าทายแต่รู้สึกว่าอันนี้มันแบบ เราเคยเห็นแบบนี้มาเยอะแล้วแบบว่าไม่ว่าจะเป็น stage งานปลายปีหรือว่าจะเป็นเขาเรียกว่าไงนะเป็นงานต่างๆเราเคยเห็นแบบอย่างนี้มาแล้วอะเราอยากจะเห็น Brave Girl ทำอะไรที่มันแตกต่างไปใหม่บ้าง <coughs> แตกต่างไป แบบใหม่ๆบ้างเพราะว่าแบบนี้เราแบบแอบเห็นแล้วเรารู้สึกแบบมีความรู้สึกแบบ เราก็เห็นแล้วนี่หว่านึกว่าจะเอาแบบมาโชว์ที่มันแบบ มันมีความน่าสนใจก็จริงแต่รู้สึกว่า element ทุกอย่างองค์ประกอบต่างๆ ในโชว์เนี้ย แล้วพอสุดท้ายเราแบบเราก็รู้สึกแอบผิดหวังอะแต่ว่ามันก็ถ้าให้เลือก stage แรกของ Brave Girl กับ stage เนี้ยฉันรู้สึกว่า stage แรกอะยังดูแบบน่าสนใจอุ๊ยขอโทษครับเลย <laughs> stage แรกแอบที่แบบเป็นเต้นกับไฟที่เป็นชุดสูทนะครับเลื่อมๆที่ปักๆเงี้ยฉันรู้สึกว่าอันนั้นดูน่าสนใจกว่านี้อันนี้ดูแบบ แอบผิดหวังแต่ว่าถามว่าในเรื่องของการโชว์พลังเสียงร้องอะไรเงี้ย Brave Girl ทำได้ดีไหมจะว่าทำได้ดีมากๆอันเนี้ยให้ไปเลยแบบว่า เรื่องเสียงร้องให้แบบไป 9.5 9.8 เลยแต่แค่แบบว่า stage performance ต่างๆอ่ะเพราะว่าเนี่ยมันเป็นการโชว์ comeback ใช่ไหมครับซึ่งก็อยากจะเห็นอะไรที่มันแบบว่าการตื่นตาตื่นใจที่มันแบบรู้สึกน่าสนใจมากกว่าแบบการมาโชว์แบบขึ้น stage เหมือนแบบว่า stage ปกติอันนี้ก็รู้สึกเสียดายนิดนึงแต่เรื่องเสียงร้องอย่างเงี้ย Brave Girl เอาไปเลยแล้วก็แบบว่าถ้าเป็นการร้องสดนะคือแบบเยี่ยมมากๆเสียงแบบ stable เสียงคงที่มากๆเลยสำหรับ Brave Girl ก็ ขออนุญาตให้7เต็ม10แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คือแบบโชว์นี้แอบรู้สึกเสียดายนิดนึงอ่ะแบบว่าน่าจะเห็นอะไรที่มันแบบแปลกใหม่ที่แบบน่าสนใจได้มากกว่านี้นิดนึงรู้สึกว่า Brave Girl น่าจะทำโชว์ได้แบบน่าสนใจได้มากกว่านี้เพราะว่าโชว์แรกอ่ะเปิดมาดีมากๆแล้วก็แบบ expect แล้วก็คาดหวังกับโชว์นี้จริงๆนะครับก็ ไปดูกับวงที่3กันเลยดีกว่านะครับก็คืออูจูซึงยอนนะครับ